คะไป XS flash sale ยังคิวถาม flash sale ยัง
คือจะบอกว่า รุ่นที่30ตะกร้าแรกค่ะ จะเป็นรุ่นใหม่ของร้านทั้งหมด ก็คือจะเป็นราคา full price แต่ทางร้านนะคะมีคูปองตามนี้
คูปองมาเมื่อไหร่มาแล้วยังมียัง
คือถ้าซื้อปุ๊บมันจะลดเลยค่ะ
คือซื้อขั้นต่ำ2,000ลดถ้ามากสุดคือ800 ซื้อ20อันนี้ต้องพิมพ์ปะก็คือซื้อ
ใช่
2,000 ลดซื้อ 2,700 ก็มีลดอีกแม่ต้องลองกด2อันเสื้อเซเลอร์มูนมากจริง
คือจะบอกว่าล็อตที่ผมจะขึ้น30ตะกร้าแรกที่มันอยู่ในนี้ทั้งหมดนะคะมันเป็นแบบราคา full price เพราะว่ามันเป็นคอลเลคชันใหม่หมดเลย ถึงซื้อที่ร้านก็ได้ราคาเต็มเหมือนกันค่ะ แต่ว่าใครที่ซื้อ
แต่จะได้
TikTok จะได้ส่วนลดจากร้านก็คือจะเป็นคูปองอะค่ะ ก็คือถ้าซื้อขั้นต่ำ 2,000 บาทจะลด 20% max สุดคือ 800 บาท ถ้าซื้อขั้นต่ำ 2,700 จะได้ลด 25% max คือได้ลดอีก1,000เลยนะคะ แล้วก็จะมีคูปองจาก TikTok ก็คือถ้าครบ 599 จะได้ลดอีก 15% ก็คือลด 150 กับลด 300 เลยค่ะ เพราะฉะนั้นแม่ช็อปเลยยังไงก็ได้ลดอยู่แล้ว
เขาก็ต้องซื้อ2ตัวปะ
อะไรแบบนั้นค่ะ
เฉพาะ30ตะกร้าแรกใช่ไหม
ใช่แล้วเดี๋ยว
ถ้า กลับมา
flash sale หมดเลยค่ะ
อ๋อโอเค
แล้วพอล็อตแบบ
อันนี้เป็นคอลเลคชันใหม่เนาะ
ใช่ล็อตที่เป็นแบบไม่ได้คอลเลคชันใหม่ล่าสุดก็จะเป็น flash sale หมดเลย
เอางี้เธอฟังนะสมมติว่าเธอซื้อชุดชั้นตอนนี้เสื้อและกางเกงเธอจะจ่ายในราคาแค่ 1,400 เพราะเสื้อจะเหลือแค่470กว่าบาทแล้วก็กระโปรงจะเหลือแค่951บาทคือพอเมโลส่วนใหญ่เวลาที่เขาซื้อเราต้องซื้อเป็นเซตนึกออกปะเช่นแบบซื้อ2ตัว3ตัวแต่ว่าอันเนี้ยโปรตอนเนี้ยหน้าร้านคือช็อป2ตัวฟรี1ตัวซึ่งอันเนี้ยจะเป็นโปรที่ถูกกว่าย้ำนะว่าเป็นโปรที่ถูกกว่าหน้าร้านถ้าใครเลงอันไหนอยู่หรือแม่แบบอยู่ห้างแม่ไปเดินไปดูได้เลยแล้วแม่กลับมา ตัก ได้เลย
ขอลองเข้าไปช็อปก่อน
ยาก มันต้องลดไปเลยพี่ปู นึกออกไหม นี่เห็นปะ
ชั้นหนึ่งของเรา
นี่ ใคร แม่ลีเหรอ อันนี้น่ารักมากนะขอกระโปรงด้วยกระโปรงอยู่ตะกร้าตัวกระโปรงจะอยู่ตะกร้าสุดท้ายตอนนี้ไหมพี่เก่งคะ
กระโปรงอยู่ตะกร้า
ตอนนี้หนูใส่กระโปรงไซส์ L ตะกร้า 30นะคะกระโปรงอยู่ที่ตะกร้า30นะคะนะ
30 ค่ะ
เสื้อตะกร้า29
ตะกร้า29คือเสื้อนะคะกระโปรงคือตะกร้า30นั่นเองนะจ๊ะ นะ ยาก ขยับเลยค่ะ ตกไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ให้
ไซส์ตกปะ อ่ะ ขยับ ได้ยังได้ดิ เสื้อเซเลอร์มูนมากจริงๆเสื้อน่ารักมากเธอฉันพูดจริงๆเสื้อน่ารักมากนี่เห็นปะดูความแบบดู detail ดูลายถูกต้องไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วกระโปรงอ่ะด้วยความที่เขาตรงเนี้ยเขาจะเป็นแบบเพชรๆนิดนึง เห็นปะแล้วเขาก็ให้เข็มขัดไปเลยแบบนี้อันนี้คือไซส์ L ที่ใส่อยู่ แล้วก็ด้านหลังผ่าแบบนี้คือสวยมากคือชุดนี้คือจบจริงๆก็เลยมากไอคิวบอกก็เลยมาก ก็เลย ไอคิวบอกก็เลยมาก บอกเลยนะ ใส่อยู่คืออันนี้คือ L ไป XL กับกระโปรงเป็นไซส์ L นะคะกระโปรงเป็นไซส์ L นะคะที่ใส่อยู่นะกระโปรงเป็นไซส์ L นะ แม่ลองกด2ตัวแม่ต้องกด2ตัวแม่ลองเลือกในตะกร้าก่อน เห็นปะ หรือว่าอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติแม่ซื้อชุดนี้ไปแม่ก็ใส่แบบนี้ก็ได้ เห็นปะ สวย
แม่รับแม่หน่อย
นี่
คือน้องบุ๋มขาทุกคนต้องอย่าลืมทุกคนขาทุกคนต้องอย่าลืมเข้าไปเก็บคูปองตรงนี้นะคะ
นี่ไงพี่ส่งดูให้แล้ว
มันจะได้ลด 25% กับลด 20% ซึ่งมันลดเยอะมากนะลด 25% max ก็คือ 1,000เลยกับลด 20% max ก็คือ800เลยอย่าลืมเข้าไปกดคูปองนะคะ
ให้ดูไซส์ ให้ดูไซส์กระโปรงแป๊บหนึ่งนะ ถ้ากระโปรงไซส์จะเป็นไซส์นี้นะคะ ถ้ากระโปรงไซส์จะเป็นไซส์นี้ นี่กระโปรงจะเป็นไซส์นี้ เห็นปะ
อ่า
ถ้ากระโปรงใครจะเอากดได้เลยหนูใส่ไซส์ L อยู่เพราะหนูชอบใส่แบบเอวต่ำหน่อยเดี๋ยวนี้เขาชอบคิดแบบใส่แบบอารมณ์แบบ feel เอวต่ำนิดนึง
ไม่เห็นค่ะแม่
จริงอันนี้คือกดได้
แม่ต้องขยับนิดนึงค่ะ ขยับขึ้นกันนะ
อ่ะ
อ่า
มันไม่มีพื้นที่ให้หนูอยู่แล้วอะ
เออ
พี่เก่ง อ่ะ
ได้ตรงนี้อ่ะข้างล่างได้
สลับปากกับกระโปรงแล้วกันนะพี่เก่ง
นะ
อ่ะ
โอเคครับ
น้ำไปมันจะละลาย
เธอเห็นปะ แล้วเนี้ยมันจะเป็นแบบเพชรเพชรเอาตัวจริงมาให้หนูหน่อยอันนึงพี่เก่ง ฝั่งโน้นมั้ง สวยมากเสื้อไม่เธอก็กด2ชิ้น พี่ปูมันมีความเป็นไปได้ไหมที่ลูกค้าจะกดชิ้นเดียวเราได้ลด เพราะบางคนเขาไม่ได้อยากซื้อ2ชิ้นอะ
จะได้ลด 15%
กระโปรงไซส์ L หมดแล้วนะตอนเนี้ย
ในส่วนของกระโปรงนะแม่
ต้องกดคูปองเหรอ หนูกดคูปองหนูก็ไม่ได้นะพี่ปู ไม่ได้นี่ไง หนูกดหนูก็ไม่ได้ เนี่ยหนูกดหมดแล้ว เห็นปะ มันไม่ลดนะพี่ปูลดไหมอะเนี่ยหนูไม่ลด เห็นปะกระโปรงไซส์ L หมดแม่ เอ้ายังไงอะ
เก่งอะ
กระโปรงเหลือ XS S M แล้วก็ XXS นะคะสำหรับตัวของกระโปรงที่หนูใส่อยู่นะสวยมากกระโปรงแกควรค่ากันมี
ต้องมีครับแม่กระโปรง
จริงๆพูดจริงๆคือกระโปรงสวยจริงอะไรจริงกระโปรงถูกต้องแล้วได้เข็มขัดไปด้วยคือถูกต้องมากแล้วซื้อ
ได้เข็มขัดไปด้วยป่ะ
match คู่กับเสื้อคือสวยเกินแกฉันพูดจริงๆไม่โกหก ไม่โกหก กระโปรงไซส์ L มีเติมนี่มีแค่มีคนซื้อไซส์ L ไปแล้วเห็นไหมแม่ซื้อ match ป่ะแม่ซื้อคู่ป่ะ
กระโปรง มีเติมไหมคะ
ยังไม่ อาจจะต้องกดใจไว้ก่อนค่ะเพราะว่าอาจจะมีเติมแต่ว่า ยังไม่ทราบว่า
เสื้อมีคนกดซื้อไปแล้วนะพูดจริงๆเสื้อตอนนี้ที่หนูใส่อยู่คือไซส์ L XL นะคะ L XL นะ ตัวไหนไซส์เสื้อตัวไหนไซส์กระโปรงฝั่งนี้ไซส์กระโปรงฝั่งนี้ไซส์เสื้อค่ะ ฝั่งนี้ไซส์กระโปรงฝั่งนี้ไซส์เสื้อแม่มันไม่มีพื้นที่ให้หนูอยู่เพราะว่ามันเยอะมากอันนี้เดี๋ยวหนูลองขยับนี้ดิพี่เก่งดูกล้องให้ขอดูกล้องหน่อย ภาพเป็นอย่างนี้มา แล้วก็อันนี้ ขึ้นได้ไหม ได้ปะ
มันจะ delay แป๊บนึงนะในกล้อง
เสื้อน่ารักมากพูดจริงๆเอามันไปอยู่ข้างเดียวกันอะ โอเค ดีขึ้นต้องซื้อ2ตัวเท่านั้นแม่พูดจริงๆใช่600แต่
เหลือ600 กว่าบาทเหรอ
จริงๆเธอกดไปเถอะอะ ฉันน่ารักมาก สวยปะ
ใส่
ใส่กับกระโปรงน่ารักมากแล้วกระโปรงไซส์ L หมดอะแล้วหนูอยากได้กระโปรงประเด็นอะ
รุ่นนี้จะเป็น oversize นะคะ ถ้าเป็น XXX จะอก 41 ถ้าเป็น SN อก 44 ถ้าเป็น LXL อก 47
แล้วดูดิ ดู detail
คือ เดี๋ยวขอบอกแม่ๆนิดนึงได้ไหมคะคือ เนื่องจากรุ่นเนี้ยค่ะมันเป็นล็อตเนี้ยมันเป็นคอลเลคชันใหม่หมดเลยแม่ต้องเก็บคูปองนะคะคือมันจะมีคูปองจาก TikTok ลด 15% แล้วก็คูปองจากผู้ขายลด 20 กับลด 25 แม่จะได้ส่วนลดแน่นอน 800 1,000หรือว่า 150 300 อย่างเงี้ยค่ะยังไงแม่ได้ลดแน่นอนถึงมาซื้อหน้าร้านคอลเลคชันใหม่ก็ไม่ได้ลด
ซื้อ2ชิ้นแกต้องซื้อ2ชิ้นเหมือนเวลาแกเข้ามาเลือกในร้านแกก็ต้องเลือก 2ชิ้นเอางี้
เพราะว่า 30 ตะกร้าแรกเป็นคอลเลคชันใหม่
เราวนเราไปเร็วเดี๋ยวดูจะเปลี่ยนกางเกงหรือกับอะไรให้สักอย่างอีกตัวหนึ่งไหมเพราะว่ามันจะได้เห็นว่า
ไปเร็ว มัน match ได้
มัน match กับกระโปรงสมมติว่าแกกระโปรงตัวนี้ไซส์ใหญ่มันไม่มีแล้วมันเหลือแต่ XS จนถึง M นึกออกป่ะเผื่อบางคนแม่แต่ตอนแรกหนูใส่ M นะ ตอนแรกหนูก็ใส่ M นะคือสวยมากหรือว่าก็จะใส่เป็นแบบอะไร feel อย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวเอากับตะกร้า1 ถึง 30คือตะกร้าไหนอันฝั่งนี้ใช่ไหม
นี่ค่ะนี่เลยค่ะ
หรือเอาเสื้อคาร์ดิแกน
มันเป็นคอลเลคชันใหม่
สีแดงมาเริ่มตะกร้า1มาหนู
นี่
run ตะกร้าให้ก่อน
โอเค ใน detail ตะกร้าไหม
แม่อันนี้อะ ตะกร้า1มี2สีเป็นเสื้อคาร์ดิแกนแบบนี้นะคะอ่ะ
อันนี้เป็นแบบใหม่
หนูลองสวมน่ารักมากเหมือนกันอันนี้เป็นตัวรุ่นใหม่เหมือนกัน
แต่
มันมีรุ่นไหนที่มันแบบ
ลดเยอะ
เซลล์ที่ขึ้นอยู่แล้วมีไหมดึงตะกร้าขึ้นมาไว้เลยได้ไหมคะเขาจะได้ซื้อไปเลยทีเดียวไหมพี่ปูง่ายกว่า
ๆได้ ต่อจากตะกร้าไม้
เพราะว่าให้เขาดันขึ้นมาให้หมดเลย
สีฟ้าตะกร้า
คุณแม่แกไม่ออก
ใช่
ทุกคนกดแชร์ให้หน่อยนะ ตัวนี้เก็บ2ตัวเลยสวยมากคันนี้น้องสองสีคนเก็บค่ะเขาบอก พี่เก่ง
ค่ะ
อะ โอ้ย นี่มาอ่ะอันนี้สีฟ้าอันนี้ตัวที่หนูจะใส่จะเป็นไซส์ M นะคะ น่ารักแบบ feel แต่เสื้อข้างในคือน่ารักมากพูดจริงๆต้องซื้ออันนี้จะเป็นแบบ feel แบบนี้อันนี้หนูใส่ไซส์ M อกหนูอยู่ที่36อกหนู36ก็คือไม่กลางนะไซส์เสื้อแม่ดูตรงนี้ได้เลยนะคะไซส์เสื้อแม่ดูตรงนี้ได้เลยน่ารักมาก น่ารักปะ คือน่ารักเลยจริงๆแล้วก็อันนี้ เขาจะเป็นแบบปักไปกับเนื้อผ้าเลยเห็นปะเขาจะปักไปกับเนื้อผ้าเลยคือน่ารักมากๆนะ ซื้อ2ตัว
ตัวนี้คอลเลคชันใหม่นะคะ
เสื้อด้านในของหนูไซส์อะไรใช่ไหมคะ L ไป XL L XL มันจะมี S ไป M S M L XL X แล้วก็อะไรสักอย่าง
S ไป XS
อะไรสักอย่างอะแม่
มันจะมีตารางอยู่ในตะกร้านะคะใช่น่ารัก
อันนี้น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
จุ่มมาสมมติว่าแม่ตัวตุ๊ตะหน่อยจุ่มเข้าช่วยมา
อาตุตะ
พี่ปูไปเปลี่ยนสีฟ้ามาไว้ให้หนูอ่ะจุ่มตุ๊ตะ
ใส่ได้นะคะ
ใส่ได้สิเหมือนเราไปลองชุดที่ร้านปกติผ้านิ่มมากแล้วมันไม่คันเลยด้านในอ่ะหนูให้ดูก่อนด้านในไม่คันนะด้านในไม่คันอะไรเลยเห็นปะ
อุ้ยผ้านิ่มมากคุณแม่ เหมือนจะหนา อุ่นมาก
มีแม่ลองเลือกแต่ทุกคนเลือกในแต่
อุ้ยน่ารักมาก
สีแดงคือถูกต้อง
สีน้ำเงินก็ถูกนะคุณบุ๋ม
เอออันนี้อยู่ในตะกร้าหนึ่งนะคะตัวเลือกสีอยู่ในตะกร้านะ
ดูของเลยเนาะ
ของจุ๋มแต่ไซส์
จริง
M เองนะ
อุ้ยน่ารักมากเจ๊แล้วแขนมันกำลังทิ้งตัวอย่างเงี้ย
อุ้ยนิ่มมากเลยอ่ะ แกนิ่มมากสบายมากแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวหนาวเลยมากอันนี้เชียงใหม่ถูกต้องจุ๋ม
อุ่น เชียงใหม่จะล้มแล้วหมดไม่ไป
เชียงใหม่จุ๋มถูกต้อง
ไม่มันน่ารักมากเลยดิ
เห็นปะคือน่ารักเลย เด่นมากจริงเด่นเกินเด่นเวอร์แต่ว่าถ้าเกิดใส่มดใส่กางเกงยีนใส่อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็คืออีกอันหนึ่งที่สวยแต่ถ้าเป็นหนูอะหนูชอบสีแดงกำลังจะคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย
สีฟ้าก็สวยเนี่ย
นึกออกปะน่ารักแล้วก็ไปใส่กับแบบเซ็ตคู่อย่างงี้ก็น่ารักเห็นปะ ความน่ารัก
อุ่นมาก
กดได้เลยสำหรับตัวนี้กดได้เหมือนกันนะคะ
เป็นไหมพรมที่ไม่หนาเนาะคุณบุ๋มเนาะ
นี่ แล้วกระดุมเขาคือทำมาดีเห็นปะ นี่ยืดได้ถูกต้องไม่มีอะไรผิดพลาด น่ารักมาก
เป็นไหมพรมที่แบบไม่หนามากนะ
หรือแต่เสื้อที่หนูใส่อยู่ทุกคนกดได้มันสวยจริงๆมันสวยจริงๆเสื้อกับกระโปรงกระโปรงสวยมากพูดจริงๆไม่โกหกกับเสื้อ อะไรคะ
คือตอนนี้ค่ะตั้งแต่ตะกร้า 31 ไล่ลงมาค่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นราคา flash sale หมดเลยกำลังดึงเข้าไปให้แม่ๆ
เดี๋ยวกำลังจะไล่ดึงให้ตะกร้า31ใครอยู่แม่รอกันก่อนแป๊บหนึ่งนะคะนะแม่รอกันก่อนแป๊บหนึ่งนะ อ่ะนี่น่ารัก
ก็น่ารัก
เสื้อน่ารักมากอ่ะพี่จุ๋มลองเปลี่ยนอีกสีหนึ่ง
คุณจะไม่อยากถอด คุณจะไม่อยากถอดเลย
อันนี้คือตะกร้า 1กับตะกร้า2นะคะลองไปเร็วแม่อยากให้หนูรีวิวเยอะๆแล้วแม่เลือกซื้อทีเดียวหรือว่าอะไรยังไง เล่าเลยเพราะว่ามันต้องซื้อสัก2ตัวอะไรเงี้ยมันจะยิ่ง
เจ๊ฝากทิ้ง
จบ
ถูกเหมือนแบบโปรหน้าร้านอะ feel นั้นแต่ว่าถูกกว่าเพราะว่ามันมีคูปองจับด้วยนะคะมันจะมีคูปองจับด้วยเสื้อนี้ใครจะเอาอีกไหมไม่งั้นหนูจะเปลี่ยนเดี๋ยวจะให้ไอคิวใส่แทนตัวเนี้ยถ้าคิวมา
ใช่ค่ะ
ซื้อไปแล้วเสื้อ
ฮะ น่ารักมากพูดจริงๆแล้วกระโปรงอะคือสวยมากไม่มีไซส์ใหญ่เติมเนาะ
เสื้อในถึงซื้อไปแล้ว
ใช่ค่ะตอนนี้ยังไม่เติมค่ะ
สีได้หมด ที่ว่าที่ใส่
รอแต่หนูว่าหนูใส่สีแดงขึ้นหนูพูดจริง
เนาะสวยดี
หนูชอบสีแดง I love สีแดงกับสีชมพู
บอกกับคริสต์มาส
จ้า
I love สีแดงกับสีชมพู
ข้าว
คุณแม่เสื้อกำลังจะ
อ่ะหนูใส่
ข้าว
เข้าสู่หน้าหนาว
ให้ดูสำหรับแบบเวลาที่มันไม่เห็นแม่มันใส่คือเวลาแม่ทำงานอะไรเงี้ยคือได้หมดเลยนี่ได้หมดเลยเห็นป่ะหรือว่าแม่จะใส่เป็นแขนแบบนี้ก็ได้อันนี้หนู36ก็ยังใส่ได้อันนี้คือไซส์
สวยเลยล่ะ
M นะอันนี้คือไซส์ M เห็นป่ะ
เราใส่ M ใช่ไหม
M
โอ้
นี่เห็นป่ะ
M ยังขนาดนี้เลย
ใช่
น่ารักมาก
ถ้า 160เอา M พอนะคะ
แล้วซื้อแบบใส่กับกระโปรงก็ได้มีตะกร้าแม่ตะกร้าที่หนึ่งแสดงว่าถ้าเกิดแม่ไม่มีตะกร้าแสดงว่าแม่ไม่ได้อยู่ต่าง
น่ารัก
หนาว
ประเทศไทย เห็นไหม ใส่แค่อย่างนี้ก็น่ารักคือจบเลย พี่พีไม่มาของพี่ตัดผมค่ะวันนี้
น่ารักมาก
อ่ะหนูไปต่อตะกร้าสองตะกร้าสองตะกร้าสองจะเป็นเสื้อนี้
ไป
จุ๋มใส่ไว้ก่อนตะกร้าสองก็น่ารัก
เออน่ารักมาก
ถูกต้องปะ
วิหนาวขอใส่ก่อนนะคะ
นอน
ถูกต้องนะคะตะกร้าสองถูกต้องนะคะ ตะกร้าสองเป็นอะไรที่ถูกต้องอีกอันเออจุ๋มใส่ไว้ก่อนน่ารักดี
แม่
ตะกร้าสองแม่ดูไซส์เสื้อตรงนี้ได้เลยนะคะใครจะเอาดูไซส์ได้เลยไม่
อันนี้ตะกร้าสองนะคะ
อันนี้ไซส์ M นะที่เขาเอามาให้หนูลองนะ อุ้ย ก็อาจจะ แก้ม
น่ารักเนาะ
บุ๋ม
ตะกร้า14 flash sale แล้วนะคะ
ตะกร้า14 flash sale ตะกร้า 14ค่ะ
รสชาติดีมาก
ตะกร้า14เหลือ719 บาทได้อุ้ยอันนี้น่ารักมาก
ตัวนี้น่ารัก
แกว่าน่ารักปะ
แล้วเขามี ไฟด้วยนะ
เธอว่าน่ารักปะ
เสื้อเขาน่ะ
เธอไม่ต้องติดกระดุมครบทุกเม็ดก็ได้เธอติดสักสองเม็ด แล้วเธอก็ โชว์ไปนิดนึงก็น่ารักก็บอกแล้วว่าอย่าให้บุ๋มฟรีถ้าบุ๋มฟรีเมื่อไหร่บุ๋มจะสัญญาเลยว่าจะ เดินโฉงฉางในบ้านเลย นี่น่ารักมากเธอเสื้อน่ารักมากอันนี้ติดแบบติดไปเลยนะ
สำหรับเอาเสื้อแขนยาวไปคลุม
เสื้อน่ารักเลย อันนี้ไซส์ M นะคะที่หนูใส่อยู่นะอก36สามารถใส่ได้นะคะกระดุมไม่ปีนะกระดุมไม่ปีนะคะกระดุมไม่ปีนะกดได้เลยเหมือนกัน
แขนยาวก็ได้นะคะคุณแม่
วินี่น่ารักมากเลยอ่ะ พี่ไปใส่กับกระโปรงดำหรือกางเกงสีดำที่บ้านถ้ามีสมมุติแกล้งๆแอบแอบ
น่ารักน่ารัก
เห็นป้ากระโปรงสั้นก็สามารถใส่ได้มันก็จะดูเป็นแบบวัยรุ่น
นะ
กางเกงยีนอะไรเงี้ยก็คือสามารถใส่ได้เช่นเดียวกันกดได้เลยน่ารักมากอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่ารัก เห็นปะน่ารักเลยผมต้องอยู่ฝั่งนี้เพราะว่ามันบังหนู
จะดูไอคิวมาใช่ไหม
ใช่ เสื้อน่ารักมากเลยนะเนี่ย เสื้อน่ารักจริง
อุ้ย
จริง
อุ้ย
ตัวกระดุมถ้าดูไม่ผิดรู้สึกแบบกระดุมเปลือกหอย
สวยนะเนี่ย เป็นเปลือกหอย เห็นปะสวยมากเป็นอีกอันหนึ่งที่สวย
ดอกไม้ดอกไม้
ที่ผมใส่อยู่ 999 บาทค่ะทุกไซส์เลย
999 บาทพี่จุ๋มต้องยังชุดนี้
อะไรคะ
ไซส์ M หนูใส่หนูถูกต้องเลยนะเนี่ย
หู
นี่เอ็มปะ
เสื้อหรือกระโปรงคะ
หนู สูงเสื้อหนูสูงอยู่ที่171นะคะ171นะเสื้อที่ใส่สวยมากพูดจริงๆแล้วมันสามารถใส่ทั้งแบบ
สวยเนาะ
ไม่ต้องไปถึงไซส์ L อ่ะหนูไซส์
ไม่ต้อง M
M สวยแล้วอ่ะ
ต้องที่สุด
ใช่อก 35 36ไซส์
เฮ้ย
M ลงไซส์
ไซส์ 35 36ลงไซส์
M ได้เลยแม่
M ได้เลยแบบนี้เลย พอดูดีเป๊ะแล้วไม่ปิ เห็นปะ
มีตัวนี้สวย
เฮ้ยนี่สวยจริง อันนี้คือถูกต้องอ่ะ
พี่จุ๋มใส่ไซส์อะไรอยู่คะ
M ค่ะ
M ค่ะ
M
คุณแม่
ของตัวพี่จุ๋มอยู่ไซส์
ใส่อุ่นมากไม่หนากำลังดี
M นะคะ
หรือว่าใส่แค่คลุมจะน่ารักไหมอะสมมติว่าแม่บอกว่าฉันไม่ชอบ
อุ่นมาก ผ้าไม่หนานะเหมาะ หน้าหนาวหน้าร้อนใส่ได้หมดเลยในห้องแอร์แบบที่ทำงานได้สบายเลยคุณแม่
นะเอ้ยแต่น่ารัก
ใส่อย่างนี้ก็ได้แล้วพี่ก็หิ้วกระเป๋าหนึ่งใบจะสีชมพูหรือว่าสีดำก็เข้ากับชุดเห็นปะคือจบลุคเลยลุคจบจบลุค
หนูลอกกันอยู่
นี่อะจบจบไหมจบ
ตอนนี้ตัวนอกใส่เสื้อปากก้าสองอยู่นะคะ
โอ้สวยอ่ะ
สวยเลยเสื้อตัวนี้สวยมากหนูพูดจริงๆนะเชียร์นะเพราะว่าอันนี้เหมือนงานแบบ เอาเป็นว่าชุดเสื้อตัวเนี้ยอารมณ์ feel งานอะไรรู้ไหมพี่เก่ง
ใช่
เวียด
อ๋อเออ
เป็นสาวเวียด
เพราะว่าสั่งซื้อ2ชิ้นเหลือ400
ใช
ใช่ต้องซื้อสอง
่ ใช่
อันนี้เป็นใช่อันนี้เป็นคอลเลคชันใหม่นะแม่
คอลเลกชันใหม่นะแม่
ซื้อเยอะยิ่ง
แม่อย่าลืม
จริงเหรอ
ถูก
วิไปยกเลิกซื้อใหม่ดิ
ซื้อพี่จูพี่ปูขาเอออันนี้ขั้นต่ำ2,000คือ ลด20%ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือสูงสุดจะได้800 บาท
อ่า
ยกเลิกก่อนยกเลิกก่อน
อ่ะหลายตัวคือจะถูกมากแม่
ใช่
จะทำเป็นตัววิ่งข้างบนให้เลยเดี๋ยวก่อนวิ่งยังไง
นี่ไง แม่เคพีบอกว่าต้องซื้อสองชิ้นเสื้อเหลือ400กว่าบาท
ใช่หลายตัวจะถูกมาก
ใช่
พูดจริงๆไม่ต้องซื้อหลายๆตัวแล้วมันจะแบบราคาดี
ไม่แล้วโพเมโลเราเข้ามาไม่เคยพี่ไม่เคยซื้อตัวเดียวนะคะโพเมโลเข้ามาคือช็อปกระจุยกระจายเลย
อ่ะ หลายตัวคือแม่จะถูก
จริง
แม่กดได้เลยแต่ไม่ต้องกดหลายตัวหลายตัวมันจะถูกเพราะว่ามันจะมีโค้ดที่มันจับปกติอะเวลาพอเมโลส่วนใหญ่เขาจะซื้อเขาจะให้เธอแบบซื้อหลายๆตัวหน่อยอะไรเงี้ยถ้าเกิดแม่ซื้อหลายตัวมันถูกเลยแม่ลองดูแม่ลองกด
6 2 8 9
ตัวแดงดิ หลายตัวถูกมากพูดจริงๆอ่ะไปต่อนะคะเสื้อนี่น่ารักมากพูดจริงๆไม่โกหก ไปต่อ ตัวต่อไปจากเป็นในส่วน3
3 4
4ค่ะพี่ปูมา พี่ปูใส่ชุดตะกร้า3กับ4ให้นะคะคือเสื้อและตัวของกระโปรงซึ่งกระโปรงนี้จะเป็นกระโปรงกางเกงไม่อยู่ไหนไม่เป็นกับเสื้อ อันนี้อะไร
อันนี้ตะกร้า6
ละค่ะ
5เป็นกระเป๋า
อ่ะจะถูกมากแม่อ่ะแม่ดูถ้าแม่ซื้อเซตนี้อ่ะลองกดเซตนี้หน่อยพี่เก่งได้พี่จุ๋มได้เท่าไหร่ลองกดเซตนี้ให้หน่อยค่ะ ลองกดเซตนี้ให้หน่อยว่าได้เท่าไหร่
ค่ะพี่ปูใส่เสื้อข้างในสีดำนะ
ทั้งเสื้อทั้งกระโปรงใช่ไหมคะ
ใช่
เขามีให้เลือกอยู่ในนี้ใช่ไหม
เห็นป่ะน่ารักเลยตัวนี้
อันนี้พอดีมันใหญ่
พอดีกี่โมง
มันใหญ่
ผม
น่ารักมากอันนี้ถ้าเกิดซื้อเป็นพี่เก่ง
มันน่ารักเนาะผ้ามันจะเป็นแบบเนื้อแบบเนี้ยค่ะ
แล้วเขาเหลือไม่เยอะเหลือ400 กระโปรงเหลือ
ฮะจริงปะ
475ถ้าซื้อ 2ตัวเสื้อเหลือ500เอ้ยก
แล้วเสื้อ
อุ้ย
ระโปรงเหลือ
เจต้องจัด
ของพี่ปูตะกร้า
594
แล้วว่า
อะไรนะ
เสื้อเหลือ
มันน่ารัก
475พี่ปู
แต่ความยาวแล้วแต่คนเลยนะคะบางคนก็ ลงไปอย่างนี้ได้แล้วแต่ไซส์ได้เลยแต่ว่าพี่ไปหยิบไซส์ใหญ่มามัน
ยิ่งซื้อเยอะยิ่งลดเยอะ
ตอนนี้อ๋อทำไมของพี่จุ๋มถูกกว่าของหนูอะคือชุดเนี้ยตอนเนี้ยถ้าเกิดของหนูตะกร้าหนูกดอะจ่ายแค่
อ๋อ
1,528 บาท
ดูแลที่ซื้อ3ตะกร้ามันเลยลดไปเยอะ
อ๋อ
ใช่
นี่ไงถ้าซื้อ 3 ตะกร้าก็จะเหลือตะกร้าละ400กว่าบาทเอง
ยิ่งซื้อเยอะยิ่งลด ใช่
ถ้าคุณได้3ชิ้นเราจ่ายเงินแค่1,400 พี่ปู
เห็นปะ
ใช่
สวยปะ ถูกต้องเป็นอีกหนึ่งอันที่ถูกต้องอันนี้ใครจะเอากดได้เลยหนูจะบอกให้ว่าชุดนี้น่ารักมากนะพูดจริงๆแล้วคนที่มีแบบมีหมาน้อยอ่ะไม่เห็นด้วย
ถูกมากจริงพี่ปู อ่า
สบายด้วยพูดจริงๆกดได้เลยนะคะกดได้เลยนะตะกร้าต่อไปเป็นกระเป๋าไหนจ๊ะ
จริงจริง กระเป๋าตรง
พี่จุ๋ม
นะคะเสือ
กระเป๋า
จะเป็นของน่ารัก อันนี้ตัวใหม่นะคะ
ถูกต้องปะ
อ๋ออันนี้ถูกต้อง
โอ้ย
กระเป๋าใครจะเอาแล้วอีกสีหนึ่งอะ
XL สีดำหมด
อยู่
ข้างในค่ะมันยังไม่มี
เธอกระเป๋าใครจะเอาไหมราคาเท่าไหร่พี่เก่ง
กระเป๋า
1,359ค่ะ
1,359
น้องหมูมันมีทั้งหมด
อ๋อมีสี
3
พี่บีดเอากระเป๋ามาคืนยังเอากล่องเรามาขึ้นมาคืนยัง
กล่องอะไรครับขึ้นมาแล้วค่ะกล่องอยู่นี่
กล่อง มันมีตัวอย่างอยู่ในนั้นเอาออกมาได้ไหมอะพี่ปูสีอะเขาส่งไปให้หนูอันนี้น่ารักมากแกกระเป๋าพี่จุ๋มดูดิ คือถูกต้องป่ะแล้วคนในไลฟ์บอกว่าฉันซื้อกระเป๋าทุกวัน
มันมีสีเบจกับสีชมพูนะคะ
สีเบจสวยแต่สีชมพูก็น่ารักอะพี่จุ๋ม
สีชมพูก็น่ารัก
จริงๆสีชมพูก็น่ารักสมมติว่าใส่เสื้อตัวเมื่อกี้ขอเสื้อตัวเมื่อกี้พี่หน่อยดิตะกร้าสีเทา
เทา
น่ารักป่ะ สมมติว่าเธอใส่ตะกร้านี้แล้วก็คู่ไปกับกระเป๋าถูกต้องป่ะ อ่ะ นี่ กระเป๋าไม่รู้ต้องซื้อกี่อันถึงจะถูก
กระเป๋า
ซื้อรวมกับชุดหรืออะไรได้เลย
รวมใช่รวมได้เลยเนาะ
เนี่ยรวมอะสมมติ
โอ้อันนี้ลง
ใช่ต้องอยู่ฝั่งนี้ นี่ น่ารักป่ะเธอก็ไปหาเสื้อข้างในสีชมพูเอาหรือว่าไม่ต้องหาข้างในสีชมพูเธอปิดเลยเพราะขอบเขาเป็นออกโทนชมพูอยู่แล้ว
แต่พอดีตัวก็น่ารัก
น่ารักมาก เห็นปะ น่ารักเลยอะ